สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวของสาวไทยเช่นเคย ในวันนี้นะครับสาวไทยของเราก็ได้ลงไปซ้อมเพื่อที่จะเตรียมพบกับเกาหลีใต้ในวันพรุ่งนี้ ดูจากบรรยากาศการซ้อมของน้องๆนะครับก็ดูสดใสแล้วก็ล่าเริง จริงๆแล้วหลังจากที่สาวไทยแข่งเสร็จในสนามที่2นะครับก็กลับมาฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายในประเทศไทยของเรานะครับด้วย เครื่องทางวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ถือว่าเป็นสิ่งแล้วก็เป็นเครื่องที่สามารถฟื้นฟูได้มากจริงๆนะครับโดยที่หลังจากถึงบัลแกเรียนะครับสาวไทยของเราก็ร่างกายเหนื่อยล้าน้อยลงนะครับแล้วก็มีความพร้อมที่จะซ้อมแล้วก็เต็มที่กับการแข่งในสนามที่3จากวันนี้นะครับหลังจากซ้อมเสร็จนะครับก็มีนักกีฬาแล้วก็โค้ชนะครับให้สัมภาษณ์ว่าความพร้อมของทีมค่อนข้างพร้อมมากๆนะครับและก็ร่างกายความ เตรียมพร้อมต่างๆของนักกีฬามีความพร้อมจริงๆพร้อมที่จะลงสู้กับทางเกาหลีใต้ได้อย่างแน่นอนและก็เชื่อว่าสามารถที่จะเก็บแต้มจากเกาหลีใต้ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับนักกีฬาของเราก็มีโอกาสลุ้นจริงๆนะครับอย่างที่บอกไปโอกาสที่จะชนะเกาหลีใต้โอกาสที่จะเอาชนะโดมินิกันก็มีเหมือนกัน ตอนนี้แฟนวอลเลย์บอลของเราต้องเตรียมพร้อมและก็อดใจรอนะครับในวันพรุ่งนี้ซึ่งนัดที่จะเจอกับทางเกาหลีใต้นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25 เวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงก็เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลก็คงจะเป็นเวลาที่เหมาะมากๆนะครับคงจะมีเสียงเชียร์กระหึ่มกันแล้วก็มีความสุขอีกนัดหนึ่งนะครับแล้วก็เชื่อว่าการแข่งขันในสนามที่3นี้นะครับก็คงจะสร้างความสุขและก็ความภูมิใจให้กับแฟนวอลเลย์บอลที่ลุ้นและรอติดตามกันอยู่สำหรับช่องทางการติดตามต่างๆนะครับก็สำหรับคนที่ไม่สะดวกดูผ่านทาง GMM 25 นะครับในทางเพจ Facebook ต่างๆก็น่าจะมีให้แฟนวอลเลย์บอลติดตามได้นะครับรวมถึงฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่ติดตามช่อง Koh NSD นะครับก็ฝากติดตามเพจ Koh NSD Volleyball ด้วยนะครับทาง Facebook เพื่อที่จะอัปเดตแล้วก็แสดงความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับนักกีฬาของเรารวมถึงให้กำลังใจและไปคอมเมนต์นะครับสำหรับแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ และก็สำหรับนัดแรกในสนามที่3นี้นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับเชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลก็ตื่นเต้นและก็อยากชมกันมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้เล่นที่เราได้กลับมาก็คือทางหัตถยาและก็ได้เสริมทัพด้วยจรัสพรซึ่งก็เป็นผู้เล่นที่มีความสูงถึง180ก็น่าจะช่วยทีมชาติไทยในเรื่องของเกมบล็อกได้ก็ต้องมาให้กำลังใจนักกีฬากันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาได้ครับสวัสดีครับ